ทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ในชีวิต นั่นก็คือการกินซอยจุ๊ครั้งแรก เพื่อนผมมันยุมันนายมาก บอกว่า เฮ้ย ต้องลองมันเด็ด ผมก็แบบอะไรวะ ซอยจุ เนื้อดิบๆเนี่ยนะ แต่สุดท้ายก็ใจอ่อนตามมันมาจนได้ พอมาถึงร้านปุ๊บ กลิ่นก็เตะจมูกเลยครับ กลิ่นแบบบอกไม่ถูก แต่รู้เลยว่าดิบแน่ๆ พออาหารมาเสิร์ฟ โอ้โห เนื้อแดงเถือก ราดด้วยน้ำจิ้มข้นๆ ผมนี่อึ้งไปเลยครับ เพื่อนผมเห็นก็หัวเราะ เป็นไงล่ะ น่ากินใช่ไหม ผมสูดหายใจลึกๆ แล้วก็จิ้มเนื้อเข้าปาก โอ้ my god รสชาติมันก็อร่อยเฉยเลย คือมันนุ่ม ละมุนลิ้น ไม่คาวอย่างที่คิดไว้ น้ำจิ้มก็แซ่บถึงใจ ผมกินไปก็เริ่มติดใจ กินไปกินมาหมดจานเลยครับ พอกินเสร็จเพื่อนผมถาม เป็นไงบ้าง ซอยจุ๊ครั้งแรกในชีวิต ผมก็ยิ้มแล้วตอบไปว่า เออ อร่อยจริงว่ะ แต่ขอคิดดูก่อนนะ ว่าจะกินอีกไหม เพราะตอนนี้ในท้องเหมือนมีวัวกำลังเต้นแทงโก้อยู่เลย สรุปคือซอยจุ๊ก็เป็นประสบการณ์ที่พีคสมชื่อครับทุกคน ทั้งอร่อยทั้งหวาดเสียว ต้องลอง แต่ระวังวัวเต้นในท้องด้วยนะ